การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ไมซ์ใหม่จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2563 ณ ห้องประชุมบลู โรงแรมราชาวดีรีสอร์ทแอนด์โฮเทล จังหวัดขอนแก่น โครงการ Thailand 7 ไมซ์ 2020 หรือ 7 ทีม มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เมืองไมซ์ซิตี้และเมืองที่มีศักยภาพ สามารถแข่งขันและสร้างรายได้ให้กับพื้นที่หรือชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลและกลยุทธ์ของทีเส็บ ผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ในเมืองไมซ์ซิตี้และเมืองที่มีศักยภาพ ให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ยกระดับให้เมืองต่างๆของไทยกลายเป็นจุดหมายปลายทาง แห่งการจัดประชุมสัมมนา การท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล การจัดประชุมองค์กรนานาชาติและงานแสดงสินค้านานาชาติ โดยในปีนี้คัดเลือกกว่า 120 ผลิตภัณฑ์รวม 11 จังหวัด ซึ่งทางจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวด้วย และเชื่อมั่นว่าศักยภาพของจังหวัดขอนแก่น เราจะทำให้วัตถุประสงค์นี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ทีเส็บที่ยังคงมุ่งมั่นในการค้นหาสถานที่และกิจกรรมใหม่ๆของอุตสาหกรรมไม้ในจังหวัดขอนแก่นอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องมา 3 ปีแล้ว จังหวัดขอนแก่นเองได้ชื่อว่าเป็นเมืองไมซ์ซิตี้ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะเป็นเมืองที่มีศักยภาพเพียงพอในการจัดประชุมสัมมนา หรือการจัดกิจกรรมเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ตามความต้องการของกลุ่มนักเดินทางธุรกิจ มีสนามบินพาณิชย์ มีชุมชนหรือสถานที่ที่น่าสนใจที่มีเรื่องราวอันยาวนาน มีประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหา มีสถาปัตยกรรมเฉพาะถิ่น มีของดีของเด่นที่ดึงดูดนักเดินทางกลุ่มนี้ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในเชิงวัฒนธรรมอาหาร การจัดเลี้ยงแบบหรูหรา หรือการจัดประชุมเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ทางขอนแก่นมีสถานที่ที่น่าสนใจเหล่านี้อยู่ครบถ้วน ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดขอนแก่นที่อยู่ในโครงการ 7 ทีมในปีนี้ มีทั้งหมด 8 ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ถือว่ามีความหลากหลายและน่าสนใจทุกผลิตภัณฑ์ อยากให้พวกเราชาวขอนแก่น ภาคภูมิใจในวิถีและขนบธรรมเนียมประเพณีเรา และช่วยกันถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ให้กลุ่มนักเดินทางไมซ์ที่สนใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นอกจากห้องประชุม เชื่อว่าเสน่ห์อีสานแบบฉบับขอนแก่น จะสร้างความประทับใจให้กลุ่มนักเดินทางไมซ์ได้อย่างแน่นอน และในวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เชื่อว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ได้ไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆ ได้เครือข่ายที่ทรงพลัง ในการนำไปปรับใช้ธุรกิจหรือชุมชนของท่าน เพื่อพร้อมกันต้อนรับกลุ่มนักเดินทางไมซ์ทั้งในประเทศ และอีกไม่นานเราจะได้มีโอกาสต้อนรับนักเดินทางไมซ์ต่างชาติอีกครั้ง ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน